สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Fortnite กันเองนะครับผมก็วันนี้นะครับ ผมก็จะลองมาเล่นดูนะครับผมก็ ก็ผมก็ได้เล่นมาสักประมาณสักสี่ห้าตาแล้วตอนนี้ก็เลเวลหกแล้วเนาะ ก็นะครับผมเดี๋ยวก็ถ้าผมเล่นแบบเออเอออาอาก็ ขอโทษด้วยนะครับคือ ยังกดปุ่มไม่ไม่คล่องเนาะก็มานะครับผมก็ ไปกันเลยเดี๋ยวถูพื้นแป๊บหนึ่งอะถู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  โอเคไป ไปกัน รอ รอไป ก็ถ้าเออเอออาอาก็ขอโทษด้วยเนาะก็ ผมอาจจะไม่คล่องเนาะก็จะประมาณนั้นนะคะผมโอเคไปกันเลย โอเคเข้ามาแล้ว โอเคมา เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง กำลังโหลดอยู่ตอนนี้รอโหลดก่อน แลกแลก โอ้ยแหลกแหลกแหลก โอเค โอเคใช้ได้ใช้ได้ โอเคมาแล้ววู้ฮู้ โอเค เงี้ยว่าจะตัดต้นไม้สักกันหน่อยนึงอ่ะ โอเคนั่นเดี๋ยวขอมาก่อนเนาะเอาเป็น เอาเป็นที่ตรง ตรงไหนดีอะตรงนี้ โอเค ไปโดด ไม่เอาดีกว่า ไหมเนี่ยเอาตรงนี้แหละเออ ไปไป ไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจเอาตรงนี้แหละ น่าจะคนเยอะแถวแถวนั้น เราก็เก็บเมาส์ก่อน เก็บยังไม่รู้นะเนี่ย ชื่อแวบมาแล้วมาแล้วลงมาแล้วเอาเก็บก่อนเก็บก่อน กดอะไรโอเคเก็บแล้วโอเคมา โอเคมา โอเคมาแล้ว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  ลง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  ชูแวบชูแวบ ชูแวบชูแวบชู ค้างค้างเอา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  โอเคเก็บเก็บเก็บ เก็บธนูโอเค เฮ้ยกด E ไม่ได้อ้าวเฮ้ยกด E ไม่ได้ เดี๋ยวทำไมกด E ไม่ได้นะทุบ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  โอเคเก็บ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  โอเคไป เนี่ยมันทำกด E ไม่ได้อ่ะ ทำไมมันกด E ไม่ได้ ช่างมันดีกว่าไป ไม่รู้ทำไมมันกด E ไม่ได้ งง เนี่ยเนี่ยมันเนี่ยมันกดกด E กดกดเก็บของอย่างอื่นได้แต่กดแต่กดเปิดของอย่างนี้ไม่ได้อะ เดี๋ยวขอเช็ค ดูก่อนนะ ขอดูปุ่มก่อน อืม เดี๋ยวลองดูหน่อยสิ ยังกดไม่ได้เหมือนเดิมอ่ะเนี่ยกด E ย้ำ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 แล้ว เดี๋ยวดูก่อนนะทำไมกดไม่ได้อ่ะ เดี๋ยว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  ต้องลองดูหน่อยแล้วว่าทำไมกด E ไม่ได้ นั่นไม่เอาซีฟดีกว่าไปเออเนี่ยมันต้องตีอย่างนี้แล้วก็ เอายังกดไม่ได้อีก ทำไมเนี่ย ช่างมันเถอะไปดีกว่า นี่ เดี๋ยวขอจัดจัดของแป๊บนึงเนาะ จัดของ โอเคมา นี่มันกดได้นะคะแบบนี้กดได้ใช่ใช่มันกดได้ โอเคไปทุบทุบนี่ไงหีบโอเคเก็บเก็บ เก็บไม้เก็บยา ยาเลขสี่เก็บ กด E เก็บของ โอเค มา เก็บเก็บ จัดของแป๊บนึง โอเคแล้วก็ พร้อมแล้ว อืมไม่เอาดีกว่าปืนนี้ไปละบ๊ายบาย เดี๋ยวลอง test ดูหน่อยสิ test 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 ลูกธนู ปิ้วโอเคใช้ได้ปุ่มยิงนี่คือเก็บเก็บเก็บยาเก็บยา โอเคไป เดี๋ยวขอไปฟาร์มไม้แป๊บนึงเนาะฟาร์มไม้ฟาร์มไม้ ฟาร์มฟาร์ม เดี๋ยวขอฟาร์มไม้สักแป๊บนึงเนาะโอเคไป ไปกันต่อ โอเคมาแล้วมาแล้วเก็บเก็บเก็บ ชึบชึบชึบ ชึบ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  จึ๊บ จึ๊บโอเค จึ๊บแวบไปไปไป ไปกัน มีพุ่มไม้ด้วยเอาไว้แอบใช่ไหมโอเค เดี๋ยวฟาร์มไม้ก่อน เอาไว้สร้าง โอเคโอเคฟาร์มฟาร์ม โอเคไปเลเวลเจ็ดแล้วด้วย เย้ได้ท่าถูพื้นแล้ว โอเคไปลุยลุยลุย กด E เดี๋ยวเก็บลูกกระสุนก่อน โอเคไปเฮ้ยเฮ้ยนั่นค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 นนั่นนั่นนั่นทำไรอะทำไรอะ ทำไรทำไร อือ ยืบ จิ้ว ไปแล้วมั้งไปไปไปลองบุดวิ่ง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  วิ่งไปวิ่ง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  โอเคมาแล้วมาแล้ว ชวบ โอเคมา ไปแล้วโอเคไปละเฮ้ยมีเสียงยิงแถวนี้ มีเสียงยิงแถวนี้มีเสียงยิงแถวนี้ มีเสียงยิงอยู่แถวแถวนี้นะ ได้ยินนะ เดี๋ยวขอเก็บของก่อนเก็บเก็บเก็บเฮ้ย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 ลูกกระสุน ลูกกระสุนวิ่ง วิ่งผ่านหน้าเลยนะน้ำเมื่อกี้นี่ รีบขึ้นบันไดก่อนดีกว่าไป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  เขายิงแถวนี้เขายิงแถวนี้ ได้ยินเสียงเขายิงแถวนี้ นั่นไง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 มี มีมีคนสร้างแล้วนั่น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  ยิงยิงยิงชื่อแวบโอเคโดนโดนโดน เอ้ย ยิง จะตายจะตายจะตาย เก็บพันยาพันยา ไม่เอาดีกว่าเอาพันยาเล็กดีกว่า จูแวบ โอเค ต่ำกว่าเจ็ดสิบห้าโอ้ นั่นก็พันยาใหญ่เลย เดี๋ยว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  มีเสียงคนวิ่งมาแถวนี้นะมีเสียงคนวิ่งมาแถวนี้นะ มีเสียงคนวิ่งมาแถวแถวนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเข้าบ้านมาแล้วเข้าบ้านมาแล้ว มาแล้วจะขึ้นบันไดแล้วขึ้นบันไดแล้วขึ้นบันไดมาแล้วขึ้นบันไดมาแล้ว นั่นไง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 ว่าแล้วเชียวเออชื่อว่า ยิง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 กระโดดยิงกระโดดปิ้ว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 โอเคเรียบร้อย เก็บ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  โอเค เสียงเงียบละเสียงเงียบละ แต่พันเลือดก่อนพันเลือดก่อน โอเคพันพันพัน เสียงเงียบละโอเคมา โอเคโอเคพัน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 เร็ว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 โอเค โอเค ไปเก็บของเก็บของ ฟาร์มฟาร์ม ฟาร์มของฟาร์มของ เฮ้ยลูกธนูระดับ epic เลย เอาเอามาเอามา ของดี เอามาก่อนเก็บเก็บ เก็บเก็บ โอเค โอเค โอเคโอเคเก็บเก็บเก็บ โอเคเดี๋ยวขอจัดของแป๊บนึงเนาะ โอเค อันนี้อะไรอ่ะ อ๋ออันนี้อันอันนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาปืนนี้โอเค เก็บเก็บ เก็บเก็บ อีแล้วก็กดโอเคมา พร้อม ลุย อือทำไมมัน มีเสียงยิงอยู่นะมีเสียงยิงมาแล้วเสียงยิงมาแล้ว น่าจะมีคนคนอยู่แถวแถวแถวนี้ น่าจะมีคนอยู่แต่แถวนี้ แน่นอน น่าน่าจะมีคนยิงแถวแถวนี้นะ เดี๋ยวลองเก็บของเก็บของเก็บของ เก็บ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  โอเคไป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  น่าจะมีคนอยู่แถวๆนี้จริงๆนะ เสียงยิงอยู่แต่แถวนี้ นั่นไง นั่นไงว่าแล้วเชียว แล้วแล้วจะกดสร้างทำไมเนี่ย มือ จะกดสร้างทำไมเนี่ย เขารู้หมดแล้วนะเนี่ย นั่นไง นั่นไง อือหือรีบๆวิ่งวิ่งเข้าไปข้างในก่อน วิ่งวิ่งเข้าไปข้างใน โดดลงมา เจอ ชัดเจนเลย มาแล้วมาแล้ว ชิวแวบ สร้างก่อนสร้างก่อน ปืนยิงให้โดนหน่อย ยิง ยิง ปืนยิงให้โดนหน่อยเหือ เหือก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ก็ คือก็จะมีประมาณนี้แหละ คือ ช่วยเล็งหน่อยก็ได้นะ นะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเนาะ ก็ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ก็กดที่ปุ่มที่คุณกดไลค์ กดที่ปุ่มที่คุณกดได้เป็น dislike นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้ ผ้าถูพื้น แล้วก็ไม่เอา โอเค